สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมแม่เอง วันนี้ก็จะมารี status กลับเป็นสายสนับ หลังจากมั่วสายไปเลอะเทอะมาก โอเค สมุดรี status โอเค ชึบ ชึบ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมี อารมณ์มาอัดคลิป แต่คนดูก็น่าจะชินกันแล้วล่ะ เพราะผมชอบหายไป บ่อยๆชึบเดี๋ยว โอเค คลิปนี้ก็จะพูดไม่ค่อยเยอะ เท่านี้แล้วกัน เมจิผมก็จะอัพไม่เยอะนะ อัพแค่ให้พอหลบพอ เป็นสีแดงแล้วกัน โอเค โอเค วันนี้ผมก็ มาแค่นี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย